สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ช่มค่ะวันนี้อยู่กับมิ้นแล้วก็ชะเอมนะคะ วันนี้เราสองคน
ค่ะ อ่า
เอาของอร่อยอร่อยไม่พอได้สุขภาพมาฝากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
และนี่คือครั้งแรกที่เขามาขายในทีวีด้วย นั่นก็คือกาแฟโตเต็ม
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพต้องบอกเน้นย้ำแบบนี้นะคะ เป็นกาแฟคนไทยเพื่อคนไทยจริงๆ วันนี้เดี๋ยวขอต้อนรับเลยค่ะสำหรับคุณอองตวนนะคะ
อ๋อ
และคุณน้ำมนต์ค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาแล้ว
ว้า
หนุ่มหล่อควงคู่มากับสาวสวย
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดี่ค่ะ
ะ
ไปไงมาไงคะคุณขาเป็นนักมวยอยู่ดีๆวันนี้มา
โอ
ครับ
ทำกาแฟซะแล้ว
้
เอาแน่นอนครับ
เออ
แน่นอนครับ เป็นนักมวยมันก็ต้องมีหลากหลายอาชีพอยู่แล้วครับอ่
อ่าทำไม
ค่ะ
า
ถึงเลือกทำกาแฟตัวนี้มันดียังไงมันเจ๋งยังไงทำไมวันนี้คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านต้องรีบกดโทรสั่งด้วยไหนบอกสิ
อืม อ่ะแน่นอนครับก่อนหน้านี้พี่มินก็ได้บอกแล้วนะครับว่าเราคือแบรนด์แรกในตลาดที่ใส่
ค่ะ
โอ
แคลเซียม ซึ่งแน่น้อนโอเคถ้าพูดถึงแคลเซียมเนี่ย
อันนี้ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแคลเซียมเนี่ยมันดียังไงแน่นอนครับในเรื่องของกระดูกและข้อหรือว่าอาการปวด
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
เมื่อยตามร่างกายเนี่ยมันช่วยอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะแล้วนอกจากนี้ในเรื่องของจุดเด่นของเรานอกจากมีแคลเซียมแล้
ค่ะ
อืม
วดียังไงอีกคะ
อ่ะก็ต้องบอกว่าแน่นอนครับมันเป็นกาแฟทางเลือกเพื่อสุขภาพซึ่งอันเนี้ยขอพูดเลยว่าภูมิใจนำเสนอนะครับ
ค่ะ อ
อ่
เพราะว่าเรามี
า
า
สัญลักษณ์กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นทางเลือกเพื่อเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ใส่ใจดูแลตัวเองหรือว่ารักในเรื่องของสุขภาพของตัวเองอยู่แล้วนะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ยังช่วยปรับสมดุลในการเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือว่า
อืม ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตนะครับหรือว่าน้ำตาลนะครับแล้วก็ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยู่ในวัยดูแลตัวเองแล้วกันนะครับสำหรับคน
อืม ค่ะ
อ่า
ที่อาจจะมีความเสี่ยงในการเป็น โรคประจำตัวต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยแล้วแน่นอนสุดท้ายอีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออาจจะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นการทานกาแฟตัวนี้เข้าไปเนี่ยพอเรามีแคลเซียมในร่างกายเพียงพอเกิดวันหนึ่งเราไม่รู้อุบัติเหตุอะไรจะเกิดขึ้น
อ่า
อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นแคลเซียมเราถึงร่างกายของเรามันจะซ่อมแซมกระดูกได้เร็วอันนี้สำคัญมากๆคุณผู้
ครับ อ่า
ใช่
ชมค่ะทำไมถึงต้องทานกาแฟที่มีแคลเซียมทำไมต้องทานโตเต็มคุณผู้ชมอย่างที่บอกคือมันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพและที่สำคัญในกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ที่มีความเสี่ยงในเรื่องของกระดูกอันนี้มิ้นบอกเลยว่าแนะนำที่สำคัญรสชาติอร่อยด้วย
อืม อ่า
ใช่แล้วค่ะรสชาติอร่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
และที่สำคัญคุณผู้ชมคือต้องบอกว่านอกเหนือจากตัวแคลเซียมแล้ว ยังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมาย
เยอะมาก
ใช่เยอะมาก
คืออะไรบ้างคะ
เยอะมากครับ
อา
ก็จริงๆมีสารสกัดทั้งหมดก็ สิบห้า ชนิดเลยนะคะ
ค่ะ
โดยมีครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว ตัวกระบองเพชรเขาจะช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอิ่ม มี L-Carnitine เรายังมีแคลเซียมแล้วก็มีวิตามินซีช่วยเสริมด้วย หลังจากที่ปล่อยสินค้าไปให้กับลูกค้านะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าซื้อแล้วซื้อซ้ำ รู้สึกดีใจมาก ลูกค้ารีวิวกลับมาว่าชอบมากเลยนะคะ กาแฟหอมมากเหมือนกาแฟโบราณเลยค่ะ กาแฟอร่อยนะคะ เห็นผลนะคะ เราอยากให้ลูกค้ากินแล้วเห็นผล มนกล้าการันตีเลยว่าสินค้าของมนเป็นสินค้าที่อร่อยมาก ดีมาก เห็นผลมาก แล้วมนได้ส่งต่อสินค้าให้กับลูกค้า จะบอกว่าโตเต็มดีมากๆจริงๆค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ฝากนิดนึง แม่ปูขาฝากสำหรับใครที่อยู่ในวัยเดียวกัน
อ๋อ
แล้วอยากจะได้รับในเรื่องของสุขภาพในการทานกาแฟยังไงบ้างคะ
อ๋อ ค่ะ ก็ฝากถึงคนวัยเดียวกันนะคะ
อ่า
คือกาแฟโตเต็มเนี่ยคือได้ทั้งความอร่อยและทั้งสุขภาพ
ค่ะ
คือคือแค่เราฉีกซองเนี่ยกลิ่นหอมก็โชยมาเพราะฉะนั้นมันมันตอบโจทย์ทุกอย่างเรื่องความอร่อยทุกอย่างนะคะแล้วอายุวัยเราเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องข้อเข่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโตเต็มเนี่ยเขาช่วยเรื่องแคลเซียมเขามีแคลเซียม
ค่ะ
ถูกถูก
ค่ะ
ที่สามารถช่วยเรื่องข้อกระดูกแล้วก็ยังช่วยลดน้ำหนัก
ต้องครับ
แล้วก็มีส้มแขกใครมีปัญหาแบบที่แม่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
หรือเป็นเบาหวานอะไรต่างๆก็สามารถทานได้
อืม
ค่ะ
รีบสั่งซื้อเลยค่ะเราจะได้มีสุขภาพที่ดีและอยู่กับลูกหลานไปนานๆค่ะ
ถูกต้อ
นี่
โตเต็มค่ะ
ง
โอ้โหขอบคุณมาก
สุขภาพดีอยู่ไปนานๆ
ค่ะ
ไม่เป็นภาระลูกหลานอยากไปไหนก็ได้ไปชมค่ะวันนี้ลงทุนซองละ
อืม ค่ะ
สิบหก บาท อร่อยด้วยได้สุขภาพด้วยนะคะ แคลเซียมเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่สำคัญคือในเรื่องของน้ำตาล ไขมันความดันคอเลสเตอรอล
ค่ะ
ถ้าทานตัวนี้เป็นประจำควบคู่กับการดูแลสุขภาพ ร่างกายคุณจะค่อยๆดีขึ้น ท้าพิสูจน์ทานแล้วข้อต่อข้อเข่าต่างๆ จะแข็งแรงขึ้นค่ะ
เน้นย้ำนะซื้อสามแถมสอง ห้าแพ็คใหญ่คุณผู้ชมหกสิบซองนะคะทานยาวๆเพื่อสุขภาพวันนี้ใครที่เป็นคอกาแฟแนะนำเลยค่ะกาแฟโตเต็มคุณผู้ชมนะคะซึ่งวันนี้ราคาพิเศษเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพี่มิ้นนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
อืม อ่า ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ค่
ที่มามอบโป
ะ
ะ
รดีๆ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วย
ค่ะ
รีบโทรให้ทานหมดเวลาแล้วเราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ